เชือกฟางที่ใช้กันอยู่นั้นทำมาจากเม็ดพลาสติก พี พี ผสมกับเม็ดสีต่างๆ อาทิ สีแดง สีเหลือง สีเขียว ก่อนจะนำเข้าไปผ่านกระบวนการผลิตแบบรีด ซึ่งเม็ดพลาสติกจะถูกหลอมละลาย ผ่านเกลียวรีดภายในเครื่องจักร จากความร้อนและความดันที่สูง ก่อนจะไหลผ่านแม่แบบเชือกฟางที่เตรียมไว้ ประเภทของเชือกฟางแบ่งออกเป็น ห้า แบบ หนึ่ง เชือกฟางเส้นเล็ก เหมาะสำหรับงานที่ไม่ได้รับน้ำหนักมาก เช่น การมาร์กสินค้า งานที่ต้องการเน้นความยาวของเชือกเป็นหลัก สอง เชือกฟางเส้นกลาง เหมาะสำหรับงานอเนกประสงค์ งานรับน้ำหนักได้ปานกลาง ใช้สำหรับงานผูกทั่วไป สาม เชือกฟางเส้นใหญ่ เหมาะสำหรับงานที่ต้องการรับน้ำหนักค่อนข้างสูง เช่น งานผูกมัดสินค้า งานที่ไม่เน้นความสวยงามของเชือก สี่ เชือกฟางเส้นลวด เหมาะสำหรับงานมัดปากกระสอบเช่น กระสอบปุ๋ย เชือกฟางเส้นลวดจะมีลักษณะเส้นขนาดเล็ก ร้อยปากกระสอบได้ง่าย ห้า เชือกโยง เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความแข็งแรงสูง เช่น การโยงต้นทุเรียน เป็นเชือกฟางที่มีความหนาและความแข็งแรงสูงที่สุด เมื่อเทียบกับเชือกฟางประเภทอื่นๆ แต่ว่าเชือกฟางที่ดีต้องมีความเหนียวแน่น ทนทาน ไม่ขาดง่าย เหมาะสำหรับใช้ผูกสินค้าทั่วไปให้มีความปลอดภัยและไม่ร่วงหล่น สวัสดีค่ะ ปุ๊กจาก เทค ควอลิตี้ ค่ะ และในวันนี้ปุ๊กมาพร้อมกับเครื่อง Bravo Universal Testing Machine Model เอ็ม เอส ห้า Pro ซึ่งตัวเครื่องนี้จะเป็นแบบ Single Column และใช้ Black Hole Software ซึ่งการทดสอบจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ โดยในการทดสอบในวันนี้นั้นจะทำการทดสอบความเหนียวแน่นทนทานไม่ขาดง่ายของเชือกฟาง โดยสามารถเลือกวิธีการทดสอบจากไลบรารีได้เลย หรือจะกำหนดเองโดยผู้ใช้งานก็ได้เช่นกัน สะดวกและง่ายมากๆเลยนะคะ จากนั้นนำตัวอย่างที่เตรียมไว้มาทดสอบ และอุปกรณ์ที่เราใช้คือ Fracture Mechanics K W I S Grips และเลือกใช้ Load Cell Capacity ห้า กิโลนิวตัน เงื่อนไขในการทดสอบ Preload ศูนย์จุดห้า นิวตัน Test Speed สามร้อย มิลลิเมตรต่อนาที Gauge Range สามร้อย มิลลิเมตร จากการทดสอบจะได้ค่า Maximum Load ซึ่งคือค่าแรงดึงสูงสุดที่ทำให้เชือกฟางขาด มีหน่วยคือกิโลกรัมฟอร์ส Tensile Strength คือค่าความทนต่อแรงดึงของเชือกฟาง มีหน่วยคือกิโลกรัมฟอร์สต่อตารางมิลลิเมตร Elongation at Break คือค่าการยืดตัวณจุดขาดของเชือกฟาง มีหน่วยคือเปอร์เซ็นต์ Bravo Universal Testing Machine มี grip และ fixture ที่รองรับการทดสอบวัสดุได้หลากหลายประเภท เช่น พลาสติก ยาง ไม้ เหล็ก คอนกรีต อาหารและบรรจุภัณฑ์ ควบคุมการทำงานผ่าน Black Hole Software ที่สามารถอ่านค่าการทดสอบได้ในทันที อีกทั้งยังสามารถ Export Report ไปยัง Excel และ Print Report ได้จากการสั่งการผ่านโปรแกรมโดยตรง ใช้งานง่าย มาพร้อมไลบรารีที่ครอบคลุมทุกการทดสอบ และยังมีฟังก์ชัน Probe Guide ให้คุณลูกค้าได้ทราบถึงการใช้งานหัววัดในแบบต่างๆ ได้โดยตรงจาก Black Hole Software และยังสามารถแสดงกราฟได้หลากหลายรูปแบบเช่น Multigraph Dual X Axis เพื่อการวิเคราะห์ที่หลากหลายค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะเป็นการทดสอบความแข็งแรงของเชือกฟาง ด้วยเครื่อง Universal Testing Machine แบรนด์ Bravo แบรนด์จากทาง Tech Quality ของเรานั่นเองค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสินค้านะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สอง แปด หก แปด เจ็ด แปด หรือรายละเอียดที่ขึ้นบนหน้าจอของท่านได้เลยค่ะ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Tech Quality ด้วยนะคะ